ครบรอบ สาม ปีที่คบหากันมาทำเอาหนุ่มแมนพัฒนพลถึงกับอดรนทนไม่ไหวต้องเผยความในใจถึงแฟนสาวนุ่งสั้นว่า ใบเตยเป็นคนดีอดทนและไม่เคยทิ้งกัน คอยอยู่ข้างๆกันเสมอแม้จะมีปัญหาอะไร ทั้งยังไม่เคยคิดว่าจะมีใครทนตนเองได้ขนาดนี้ หวานหยดจนทำเอาชาวซอยเก้าลุ้นให้มีข่าวดีเร็วๆ ซึ่งหนุ่มแมนก็ตอบแบบยิ้มๆว่าถ้าธุรกิจใหม่ของเขาและแฟนสาวไปได้สวย รับรองมีเฮแน่นอน
ดี ดี
ส่วนคุณแม่นิหน่า-สุฐิตางานนี้มีเฮ เมื่อลูกคนที่สองในท้องอายุครรภ์หกเดือนเป็นลูกสาวอย่างที่ตั้งใจไว้ ซึ่งท้องนี้คุณสามีแบงค์พัชระคอยดูแลประคบประหงมอย่างดีเหมือนเคย ก่อนจะประกาศปิดอู่ทันที เป็นเพราะอยากทุ่มเทแรงกายแรงใจเลี้ยงดูลูกทั้งสอง ให้ดีมีประสิทธิภาพมากที่สุดค่ะ
น่ารักอะ
เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ไนน์ เอนเตอร์เทน ขอเอาใจสาวๆ กับเคล็ดลับความสวยของนักแสดงสาวอแมนด้า ไซฟรีดที่ให้สัมภาษณ์กับนิตยสาร อี เอช ว่าถ้างานไม่ยุ่งจนเกินไปเธอจะเข้ายิมฟิตร่างกายกับเทรนเนอร์สัปดาห์ละ สอง ครั้ง โดยจะฝึกทั้ง weight training ชกมวยและวิ่ง ใครจะเอาวิธีนี้ไปใช้ก็ไม่ว่ากันนะคะ
ลาลา
หลังจากฟ้องหย่าและประกาศปิดฉากชีวิตคู่ สิบสอง ปีกับสามีมาดร็อกเกวิน รอสเดล เมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา นักร้องสาวมั่นเกวน สเตฟานีวัย สี่สิบห้า ปีก็เก็บตัวเงียบไปหลายวัน จนล่าสุดเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาปาปารัสซีก็สามารถแชะภาพเธอได้ ขณะออกมาทำธุระที่ย่านเบเวอรี่ฮิลส์จะมีอะไรคืบหน้าไปมากกว่านี้หรือเปล่า เข้าไปอ่านต่อเลยที่ Nine Entertain Application ค่ะ
ต้องงี้สิ